ทีวีนะครับ วันนี้เอ้ยไม่ใช่ วันนี้มาพบกับช่องคอปเตอร์แอนด์คิตตันทีวีนะครับวันนี้จะมาเล่นเกมปืนกันนะครับ ไปกันเลย
เออ โอ้ยเราลืมซื้อฉีดแมลง
เกิดไหม เดี๋ยวเราจะไปฆ่ามันซ้ำนะครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับปืนหัก
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จ๋อ
บ๊ายบาย